สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตเป็นงง แบบฟอร์มคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญของกลุ่มไทยภักดี อุ๊เดือด ไล่คนไม่รักสถาบันออกนอกประเทศ ไทยภักดีหอบแสนรายชื่อค้านแก้รัฐธรรมนูญ หมอวรงค์ลั่น หากรัฐสภายังเดินหน้า เจอกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ อุ๊โกรธจัด ปิยบุตรดูถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยม ย้ำ ใครไม่รักเจ้าออกจากประเทศนี้ไป กลุ่มไทยภักดี นำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม นำมวลชนเดินทางมาที่หน้ารัฐสภา เพื่อยื่น หนึ่งแสนสามหมื่น รายชื่อ ที่ได้ร่วมลงนามคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานวุฒิสภา ผ่านผู้แทนประธานของสองสภา โดยมีการตั้งเวทีปราศัยย่อย หน้ารัฐสภาด้วย นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าตั้งใจจะรวบรวมรายชื่อประชาชนให้มากกว่านี้ แต่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีระบบรวบรวมรายชื่อของกลุ่ม จึงดำเนินการได้เพียง สี่ วันเศษ เพราะกลัวว่าระบบจะล่ม แต่คิดว่าเพียงพอที่จะแสดงเจตนารมณ์ โดย หนึ่งแสนสามหมื่น รายชื่อของกลุ่ม ไม่ได้ยื่นเสนอหรือคัดค้านกฎหมาย แต่เป็นการแนบรายชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของ สิบหกล้านแปดแสน เสียง ซึ่งลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเรียกกิจกรรมครั้งนี้ว่างานของแผ่นดิน พร้อมชวนมวลชนแสดงสัญลักษณ์โอเค ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ พร้อมเตือนสมาชิกรัฐสภาทุกคนว่า ถ้ายังดื้อดึง เดินหน้าต่อโดยไม่ฟังเสียงของประชาชน เรื่องนี้จะจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีบรรทัดฐานจากศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว เมื่อครั้งสภามีความพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่า รัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามตินั้น ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกสถาปนาโดยประชาชน รัฐสภาเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีฐานะต่ำกว่าจึงไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ มีเพียงอำนาจในการแก้ไขเท่านั้น ดังนั้นได้โปรดอย่าเสียเวลา เสียเงินเสียทองของประชาชน เพราะอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเดินหน้าแพ้แน่นอน ประชาชนต้องชนะแน่นอน หฤทัย ม่วงบุญศรีหรืออุ๊ อดีตนักร้องดังแกนนำกลุ่มปราศัยตอนหนึ่งว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม้เนื้อหาจะดี แต่มีปัญหาการบังคับใช้ มีธุรกิจการเมืองเข้าไปทำลายหลักการ มีระบบเผด็จการรัฐสภา และสภาผัวเมีย สสสว มีการทำลายระบบตรวจสอบถ่วงดุล นำสู่วิกฤตการณ์การเมืองตลอด สิบ กว่าปี จนได้รัฐธรรมนูญปราบโกงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ที่แลกมากับเลือดและน้ำตา รวมถึงผ่านการประชามติถึง สิบหกล้านแปดแสนเสียง มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นหากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถามประชาชนหรือยังพร้อมกันนี้ได้ประณามปิยบุตร แสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้าที่แบ่งแยกคนไทยที่เรียกฝ่ายตรงข้ามว่าอนุรักษ์นิยม ซ้ำยังดูถูกด้วยการกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายทำลายสถาบันเสียเอง ซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริง และเห็นว่าปิยบุตรมองข้ามสถาบันสำคัญของชาติ อ้างเพียงตำราและหลักการของต่างประเทศอย่างเดียวจะนำมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยไม่ได้ รวมถึงการจะตรวจสอบสถาบันนั้นไม่เห็นด้วย เพราะไม่จำเป็น เนื่องจากมีกระบวนการตรวจสอบตามปกติอยู่แล้ว พร้อมกล่าวทิ้งท้ายว่า ใครไม่รักสถาบันควรออกจากประเทศไทยไป ล่าสุดชาวเน็ตสังเกตเห็นความผิดปกติ คือหน้าปกที่รวบรวมแบบฟอร์ม มีทั้งพิมพ์ตกจากแก้ไขรับรัฐธรรมนูญ เป็นแก้ไขรับธรรมนูญ และมีพิมพ์ล่วงหน้าไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยด้วย มาก่อนการจริงๆ มีใครตรวจทานงานก่อนส่งไหมนี่รวมถึงประเด็นเรื่อง หนึ่งแสนสามหมื่น ที่ยื่น ถ้าหนึ่งแผ่นคือหนึ่งคน จะต้องใช้กระดาษ สองร้อยหกสิบ รีม แต่เท่าที่ดูในไลฟ์ และภาพถ่ายหนึ่งเล่ม ความหนาไม่ถึงหนึ่งรีม และไม่น่าจะถึง สองร้อยหกสิบ เล่ม และหน้าปกมุมขวาล่าง เขียนเล่มที่สิบ จาก ยี่สิบหก เล่ม สรุปส่งไปกี่ชื่อ เพราะมันใช้ไม่ได้ตามกฎหมายอยู่แล้ว เนื่องจากต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนด้วย สงสัยงานจะรีบไปนิดนะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี และบอร์ดโพสต์จัง อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ